Went out the other night with all my friends, started to feel like me again. Hadn't been that happy in a while. Had drinks and we put a sad song on. You're oh so casually brought up. There goes my night and goes my smile. Cause I was two, four years of us down the drain, and I'm reminded that it all went to waste. So I'm
โอ้ยโอ้ยครับนั่นน่ะ ใหญ่ครับใหญ่ นี่ครับผมโอ้โหนี่ครับนี่ครับ ลุ้นปลากระทิงกันยาวๆ โอ้หมายสุดยอดครับปะ เตรียมตัวเตรียมตัว ลุ้นกันลุ้นกันครับลุ้นกัน นี่ครับบริเวณรอบหมายนะครับ ถึงหมายเรียบร้อยนะครับผม แปดโมงสามสิบเก้านาทีนะครับอ่ะเตรียมอุปกรณ์ครับเตรียมอุปกรณ์ ลุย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  ลุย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  หมายสุดยอดครับหมายสุดยอดวันนี้ แต่จะมีตัวหรือเปล่า โอ้โห เอาของขึ้นชันเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูแล้วปลากระทิงนี่เขาจะมาเล่นตอนกลางคืนกันนะครับเนี่ย ไป ตั้งเบ็ดกันครับตั้งเบ็ดกันครับ ขนมปังปั่นนะครับแล้วก็ ลำนิดหน่อยนะครับผม เราวันนี้เราจะปั้นเหนียวว่าเพราะน้ำแรงนะครับผมน้ำจะออกน้ำหมุนนะครับ เพราะน้ำจะเป็นน้ำหมุนวนนะครับ วันนี้เราก็จะเอาเหนียวซะหน่อยนึงลงประมาณสองคันนะครับไส้เดือนสองไส้เดือนสามคันไป เป้าหมายหลักมาลุ้นปลากระทิงนะครับนะนะ หมายสวยมากครับผมปลา นะครับผม เก้าโมงสิบนาทีครับ ขาดไปหนึ่งครับปลาดึงเมื่อกี้ครับเข้าซอกหินเรียบร้อยจบเกม <laughs> หินหินหิน ครับสวัสดีครับนานามิตรรักนักตกปลาและ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม วันนี้นะครับช่องริมจาง fishing ของเรานะครับมา ท้ายบาน ของเขื่อนป่าสักนะครับ ท้ายประตูน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ตรงนี้เป็นแยกของแม่น้ำป่าสักนะครับ เนี่ยระหว่างสระบุรีกับลพบุรีนะครับฝั่งโน้นเป็นสระบุรีฝั่งนี้เป็นลพบุรีนะครับผมตอนนี้เราลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับ ยังลงไม่หลายคันเลยครับสามคัน ไส้เดือนนะครับเกี่ยวไส้เดือนแล้วก็มีปั้นอาหารนะครับ ปั้นขนมปังนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ก็วุ่นเลยนะครับผมปลากระทิงดึงไปสองครั้งเข้าซอกหินพอดีกินข้าวอยู่นะครับขาด ดึงขาดสองคันนะครับผมแล้วก็ปลาตะกับได้แต้มแรกปลาตะกับหนึ่งตัวนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ลุ้นกันยาวๆครับว่า จะมีลุ้น ของใหญ่หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นปลากระทิงเข้าหรือเปล่าก็ลองดูนะครับผม ตรงนี้จะเป็นน้ำเชี่ยวนะครับ ปลาก็คงน่าจะมีหลายหลากหลายปลานะครับผมปลาลุ้นกันยาวๆนะครับนะอ่ะลุ้นครับ เอาแล้ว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  ดึงแรงไปป่าเอ้ยไม่ได้โอ้ ว้าว ปลาหมอตะกับ เอาหมาเอาเอาเลิกเอาใช้ไปก่อนเอา นี่ครับหมอตะกับครับหมอตะกับใช้งามๆครับ หมานแรก ครับใส่กำลังดีครับผมปลาสร้อยนกเขาครับอ้วนตับเลยครับผม นี่ครับ อ้วนตับเลยนี่ครับผมปลาแต้มสอง ทางเหยียบครับ ปากกาครับผมใส่งามๆเลยครับผม ครับ โอ้ยโอ้ยครับนั่นน่ะ ใหญ่ครับใหญ่ นี่ครับผมโอ้โหนี่ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับแตกแล้วครับแตกแล้วนี่แหละครับจุดประสงค์ครับผม ไอ้ใหญ่ครับนี่ใช้ได้เลยครับนี่ ครับกระทิงครับผมกระทิงแม่น้ำป่าสักครับ จัดไปจัดไป นี่ครับ ใหญ่ครับนี่ครับโอ้โหดึงปื๊ดเลยเกือบไม่ทันครับผม ปลาบูครับปลาบูปลาบู ครับนานาครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมผมเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยครับ หมายนี้ต้องมาแก้มือนะครับตอนนี้ บ่ายสองนะครับเก็บอุปกรณ์เรียบร้อย เตรียมกลับบ้านนะครับ วันนี้หน้าดินสองคันแล้วก็ลงเบ็ดเล็กๆเล่นปลากระทิงหนึ่งคันแล้วก็ เบ็ดลอกอีกหนึ่งคัน ใส่ ไส้เดือนนะครับ ก็รวมกันทั้งหมดสี่คันนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมถ้า ไม่พาไปติดล่องหินไม่หลุดก็ปลากระทิงจะได้อยู่อีกสองตัวนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ก็ช่วงสุดท้ายนี้ก็ขอ กราบขอบพระคุณนะครับนานา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุน ตลอดมานะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณที่มีคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจทุกๆคลิปที่ที่ผ่านมานะครับผม ก็ หมายนี้ต้องมาแก้มือแน่นอนครับผม ทำเบ็ดคันเล็ก ยาวประมาณหนึ่งเมตร ข้างร่องหินนะครับผม เหยื่อไส้เดือนเล่นปลากระทิงครับผมแล้วก็ ปลาน่าจะกินช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับกระทิงอากาศเย็นๆจะออกจากรูมานะครับ ก็ ตอนนี้เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ สำหรับช่องริมจาง fishing ของเราก็จะพยายามสรรหาคลิปดีๆ แล้วก็ คอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติอย่างนี้แหละครับข้างหลังนี่นะครับแม่น้ำป่าสักฝั่งโน้นเป็น โรงงานน้ำตาลนะครับผมแล้ว โรงงานน้ำตาลฝั่งสระบุรีและฝั่งนี้เป็นลพบุรีนะครับผม ก็วันนี้ก็ถือไม่แห้วนะครับตอนนี้เก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยบ่ายสองโมง อี พี หน้าเรามาเจอกัน นะครับ สำหรับน้าๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับช่วยกดติดตามกด subscribe นะครับผมและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่นะครับหมายสวยนะครับนี่นะครับผม บรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ครับ ไป โกโฮมครับ